สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ผมอ้นแม็กกูดคาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เรามี ISUZU D-Max Mu X นะครับผมอีกหนึ่งคันนะครับผมที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันเลยนะครับผมช่วงนี้รถเจ็ดที่นั่งเข้ามาเยอะแยะมากมาย ถ้าสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ ทางช่องทางด้านล่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามายกตัวอย่างอีกหนึ่งคันนะครับผมที่เห็นทางอยู่ด้านหลังนี่เลยนะครับผมเป็น ISUZU MU-X นะครับผมตัวนี้ก็ปี ใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมโฉมใหม่ๆแบบนี้นะครับผมต้องบอกว่า ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูด้านในกันนะครับผมว่า ของเขาสวยขนาดไหนและรอบคันนะครับผมไปกันเลยอ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันของคันนี้กันนะครับผมตัวนี้เป็น ISUZU D-Max MU-X อย่างที่ผมบอกนะครับเป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ สามพัน กำลังพอดีเลยสำหรับเกียร์ออโต้นะครับวิ่งงานใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับดีไซน์เขาออกมาสวยงามมากๆเห็นไฟหน้าเขาไหมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อย่างสวยนะครับไม่มีไฟ daylight ให้นะครับผมแล้วไฟตัดหมอกให้พร้อมเลยเนาะตัวนี้ดีไซน์ออกมาสวยงามอ๋อคันนี้มาพร้อมแม็กแต่ง สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่า นี่มีแม็กมาให้พร้อมสำหรับ คันนี้นะครับผมเป็นแม็กขอบยี่สิบนะครับผม มาพร้อมด้วยมือจับโครเมียมแล้วก็พวกบันไดข้างพร้อมเลยนะครับผม ตัวนี้อุปกรณ์แต่งเราก็มีสเกิร์ตหลังให้นี่ สวยๆจากโรงงานกันเลย นะครับผมอ่า มีสเกิร์ตแต่งให้อันนี้รถอาจจะมอมนิดนึงนะรถเพิ่งเข้ามานะครับในช่วงพายุเข้านี่เนาะอาจจะเลอะนิดนึงแต่สวยแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับผมอาจเดี๋ยวพาไปเปิดดูข้างหลังเขากันเลย ฮึบ อืออ่าอุ้ย ข้างในกว้างขวางมากๆนะครับผม ตัวนี้เจ้าของเก่าเขาทำเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ที่แปะเบาะข้างหลังมาให้นะครับผมนี่เป็นพรม ข้างหลังมาให้พร้อมนะครับผมตัวนี้มีแผ่นรองกลิ่นมาให้นี่ มีแผ่นรองกลิ่นมีถาดรองกลิ่นมาให้นะครับผม นี่มีถาดรองกลิ่นมาให้ด้วยมี นี่เห็นไหมเขาก็จะใส่ปุ๊บ ก็จะเรียบ นะครับผมเฮ้ยเจ้าของรถคันเก่าถือว่าดูแลรถดีอยู่นะครับผม ปูนี้มาให้พร้อมเลยนะครับผม อ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับอ่าถึงภายในกันแล้วถือว่าไม่โทรมนะครับคันนี้ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับจากโรงงานเหมือนเดิมเลยเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะ ปรับไฟฟ้านะครับผมเนาะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าให้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวขอแอบดูนิดนึงนะครับ อืออ้าวโห ตัวนี้ไม่อยู่ประมาณประมาณ ก็ลุ้นหวย โอ้ยหกหมื่นโลเท่านั้น หกหมื่นสี่พันกว่าโลนะครับผม ตอนนี้ถือว่าไมล์น้อยมากๆ มาด้วยระบบเกียร์ออโต้แอร์ดิจิตอลเหมือนเดิม นี่หน้าจอจากโรงงาน มีตัวล็อกความเร็วให้นะครับผม ฟังก์ชัน อ่าที่หน้าจอนะครับ ฟังก์ชันเล่นได้ที่หน้าจอเลยนะครับผมข้างในถือว่าสวยมากๆ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน อย่างนี้หายากนะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลย ราคาเริ่มต้นของเขาเพียงแค่ เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้น นี่ลืมให้ดูกล้องหน้าจากโรงงานด้วยนะครับผม นี่เห็นไหมที่ติดอยู่ทางกระจกหลัง ตัวนี้มีทีวีมาให้พร้อมเลยอุ๊ยขออนุญาตดูนิดอ๋อ สวยงามตามท้องเรื่องครับผมมีที่ปรับช่อง แอร์ ให้ มีเบาะเบิกพับได้ปกตินะครับผม ใช้งานได้ปกติเลย ตรงไหนไม่สวยไม่ดีตรงไหนเราเก็บงานให้หมดนะครับ ทุกอย่างเนาะอย่างที่บอกนะครับ เราไม่ได้ขายตามสภาพนะ อันนี้เรามาให้ดูสภาพเดิมๆของเขานะครับ ที่เขาเข้ามาเป็นยังไงเนาะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางช่องทางด้านล่างเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็น Facebook ทาง ไลน์ หรือเบอร์โทรนะครับ ผมทิ้งไว้ให้ทางด้านล่างคลิปนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ รถยนต์สวยๆแบบนี้ ติดต่อเรารถยนต์มือสอง แม็กกุดคานะครับ ติดต่อหาผมได้เลยเซลล์อ้นได้โดยตรงนะครับผม